รับท่านผู้มีเกียรติทุกท่านสู่สายการบินแอร์เอเชียค่ะเที่ยวบิน ดี เอฟ ดี ห้าแปดสอง ซึ่งจะนำท่านเดินทางสู่ท่าอากาศยานชาติฉางสุยเมืองคุนหมิงประเทศจีนค่ะ ในเที่ยวบินนี้เรามีกัปตันกิตติยุทธและนักบินผู้ช่วยวสันต์ทำหน้าที่เป็นผู้ควบคุมการบินค่ะ และดิฉันพันธีเยียทำหน้าที่เป็นหัวหน้าลูกเรือในเที่ยวบินนี้ เราจะใช้เวลาในการเดินทางโดยประมาณ สอง ชั่วโมง ยี่สิบห้า นาทีค่ะ เพื่อความปลอดภัยขอความกรุณาท่านผู้มีเกียรติรักษาเข็มขัดที่นั่งของท่านให้กระชับ ปรับพนักแขนลงและกดปุ่มเพื่อปรับพนักระหว่างเที่ยวบินที่เดินทางเข้าและออกประเทศจีนได้ค่ะ ขอบพระคุณในความร่วมมือค่ะ Dear guests, according to the Civil Aviation Administration of China regulations, please be informed that the use of power banks to charge electronic device is prohibited on all flights to and from mainland China destination. Thank you for your cooperation.
二十五分钟。机长吉迪尤先生及学员及后勤组员能够带你一航空为你服务深感荣幸。根据民航局规定，在客舱内绝对不可以使用行动电话及任何其他电子用品。再次提醒您，于机舱内吸烟是违法行为，请勿于机舱里与洗手间间隔间。您的座女士们、先生们，现在飞机准备要起飞了，请您配合我们，请您留在座位上坐好，系好安全带，调直注意靠背。休息小坐板，打开遮光板，并请暂停使用手机。我们希望能带您愉快舒适的旅程，谢谢。
โอ้มันทับไปเนี่ยเธอเลื่อนต้องเลื่อนออก
我们已经抵达昆明长水国际机场，当地时间为晚上十一点五分钟，中国时间比泰国时间早了一个小时。飞机正在滑行，为了您的安全，请在座位上坐好，请系好安全带。在飞机起飞后，请带好您的随身物品下机。在舱门打开时，请您不要打开手机。下机后，请您沿着走廊前往候车大楼，请注意时间，您吸烟除外，候车楼内禁止吸烟。本人及全体机组人员感谢您选择泰国亚洲航空，我们期待您的再次光临。谢谢，再见。
ค่ะผู้มีเกียรติขณะนี้เราได้นำท่านมาถึงท่าอากาศยานชาติฉางสุยเมืองคุนหมิงประเทศจีนเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ เวลาท้องถิ่นในขณะนี้คือเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสามนาทีค่ะ เรามีความยินดีแจ้งทราบว่าเราได้มาถึงก่อนกำหนดเป็นเวลาโดยประมาณ ยี่สิบ นาทีค่ะ เพื่อความปลอดภัยขอความกรุณาท่านผู้มีเกียรติยังคงนั่งประจำที่จนกว่าสัญญาแจ้งรัดเข็มขัดเหนือศีรษะของท่านจะดับลงโปรดใช้ความระมัดระวังขณะเปิดที่เก็บสัมภาระเหนือศีรษะและตรวจนับสิ่งของของท่านให้เรียบร้อยก่อนที่จะลงจากเครื่องค่ะ ในนามของสายการบินแอร์เอเชียกัปตันนักบินผู้ช่วยตลอดจนลูกเรือทุกคนขอขอบพระคุณทุกท่านที่ใช้บริการของเราในวันนี้และหวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะต้อนรับท่านอีกในโอกาสต่อไปค่ะแอร์เอเชียพร้อมให้บริการทุกท่านด้วยความคิดถึงและใส่ใจทุกเที่ยวบินสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ Dear guests, we have just landed at Changshui International Airport, Kunming, China, where the local time now is eleven oh three. We are pleased to inform you that we have landed twenty minutes ahead of schedule. For your safety, please remain at your seat until the seatbelt sign above you is switched off. To take care when opening the overhead compartment and before leaving the aircraft. Please check that you have all personal belongings with you. On behalf of AirAsia Captain, First Officer, and the rest of the crew member would like to say thank you very much for flying with us. AirAsia Every Flight Service Care.